เกษตรข้างบ้านมาแล้ว
สวัสดีครับ ผมเกษตรข้างบ้านเลี้ยงกุ้งแม่น้ำในบ่อผ้าใบครับ EP นี้ผมจะมาพูดถึงกุ้งป่วย กุ้งตายอย่างเงี้ยนะ ว่ามันมีแบบไหนบ้างแล้วก็ควรจะแก้ไขยังไงนะ กุ้งป่วยเนี่ย คือกุ้งตายเนี่ยต้องแยกก่อนว่ามันตายแบบไหน เดี๋ยวผมจะมาแยกให้ฟังว่า ตัวมันตายแบบไหน ตัวมันตายปกติไหม ถ้าตัวตายปกติ มันก็อาจจะเป็นเพราะเรื่องน้ำนะ น้ำการจัดการน้ำเนี่ย น้ำหรือลงกุ้งแน่นไป ออกซิเจนไม่พอ น้ำมันมีผล ตัวตายปกติแล้วอยู่ดีทยอยตายนะ ส่วนตัวส้มเหงือกดำ อันเนี้ยเป็นโรค ตัวส้มๆแบบตายแป๊บเดียวก็ส้มเหงือกดำกลิ่นเหม็นแล้วอ่ะ อันนั้นเป็นโรค ถ้าเป็นโรคเนี่ย ต้องแยกก่อนว่าเราเลี้ยงมานานหรือยัง อย่างสมมุติว่าบ่อเนี้ยลงไปได้เดือนนึง อ้าวอยู่ดีกุ้งอยู่ดีมาป่วยตัวส้มเหงือกดำตายทยอยตายเฉยเลย ไอ้อย่างนั้นอ่ะ ผมแนะนำโอเคมันยังรักษาได้ แต่ถ้าเอาลงกุ้งปุ๊บสักอาทิตย์เดียวอ่ะ ไม่ถึงอาทิตย์อ่ะ อยู่ดีๆทยอยตายอ่ะ ทยอยตายเหงือกดำตาย เหงือกดำตาย ตัวส้มเหงือกดำตายอย่างเงี้ย อันนี้ผมแนะนำให้ทิ้งเลยนะ ไม่ควรเก็บไว้เลี้ยงต่อนะ เพราะมันมีปัญหาจากไป มันมีปัญหาจากต้นทางมา ถามว่าปัญหานั้นมีเยอะ มาตอนที่ผมเลี้ยงแรกๆอ่ะ ผมก็ยังเคยเจอเลย แล้วลูกค้าที่เคยเลี้ยงอยู่อ่ะ ก็มีทักมาหาผมเหมือนกัน นานแล้วว่า มันคือเขาเลี้ยงไปได้ คือเขาไปเอาจากบ่อดินอ่ะ คือมันมีปัญหาว่าเขามาเลี้ยงในอ่างปูนในบ่อปูนเนี่ยใหญ่ๆอ่ะ ทยอยตาย ตัวเป็นสีส้มเหงือกดำตาย ว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะอะไร คือบ่อดินน่ะ ถ้ากุ้งเขามีปัญหาปุ๊บเขาจะเอาไอ้ฟอร์มาลีนเป็นยาคุมฆ่าเชื้อพวกไอโอดีน95อย่างเงี้ย เขาจะคุมไว้ เขาจะคุมกุ้งเขาไว้เลยนะ ไม่ให้ป่วย แล้วทีเนี้ยพอเราเอามาเนี่ย เรามาใส่ในบ่อผ้าใบเลี้ยงบ่อปูนเลี้ยงเนี่ย มันไม่มีตัวยาที่เขาใช้อยู่นะมาด้วยในน้ำอะนะ มันเลยตาย เพราะว่าเขาคุมโรคเขาไว้อยู่ มันเลยมีปัญหา การจะเลือกซื้อกุ้งเนี่ย ก็สำคัญ ที่มาของกุ้งนะ สำคัญนะ ที่มาเนี่ยว่ากุ้งเราต้องเอามาจากไหนอย่างเงี้ย เราต้องเลือกหน่อย เลือกหน่อย เพราะว่าผมก็เคยเจออยู่ทีนึง ลูกค้าทักมาถามนะว่า ผมเห็นแล้วผมรู้แล้วเป็นเพราะอะไรเห็นเขาส่งรูปมาให้ดูนะว่าเพราะอะไรคือกุ้งอ่ะมีปัญหาจากบ่อดินมาแล้วเขาคือบ่อดินเนี่ยจะมีปัญหาเยอะเรื่องโรคเรื่องป่วยแต่เขาจะมีพวกฟอร์มาลีนพวกไอโอดีน955คุมเอาไว้นะ ไม่ให้กุ้งมันป่วยทยอยตายไปเยอะอย่างเงี้ย เขา อย่างเรามาเลี้ยงเราไปซื้อแล้วมาเลี้ยงต่ออีกทีนึงเนี่ยในบ่อผ้าใบโดยที่มัน ไม่มีตัวยาคุมไว้อะมันก็ ไม่รอด ไม่รอดแน่ๆ คือถ้าเลี้ยงเราเอามาปุ๊บแล้วเรามาเริ่มทยอยตายตั้งแต่อาทิตย์แรกเลยอ่ะ เหงือกดำตัวส้มตัวตายไม่นานตัวเหม็นมากเลยทิ้งเลยครับอันนี้คือทิ้งทั้งบ่อเลยนะ ต้องตัดใจทิ้งนะไม่งั้นเราจะเสียเวลาไปเรื่อยๆ มันจะ ไม่ เราไปยื้อไว้อ่ะมันก็ไม่คุ้มทุนเราทิ้งอย่างเดียว อันนี้ผม 100% เลยทิ้งเลยอย่าไปยื้อต่อเพราะจะหายารักษาเงี้ย มันก็จะอยู่ประมาณสัก โอกาสรอดก็อาจจะมีก็คือประมาณสัก 40% 30% อย่างเงี้ย50อ่ะมัน 50-50 เลยอ่ะแล้วมันก็จะไม่คุ้มเรา จากกุ้งเอามา 100% แล้วมาเหลือ 50% อย่างเงี้ยมัน ถึงเวลา4 เดือนนะมันก็ไม่คุ้มเรานะ ตอนนี้เราต้องตัดใจทิ้งนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็ทยอยตายไปเรื่อยแหละ แล้วถ้าตัวปกติล่ะ แล้วมาทยอยตายล่ะ ไอ้อย่างเงี้ยอย่าเพิ่งตกใจ คือเราเอากุ้งมาลงใหม่ๆเนี่ยอาจจะมีบ้างทยอยตายตัวคืออาจจะมีบ้างเพราะมันเดินทางมาไง เราดูหลังจากนั้นสัก เราดูสังเกตอาการสัก2 อาทิตย์ดิว่ามันจะมีทยอยตายอยู่ไหม นะ ว่าเธอถ้ายังมีอยู่เนี่ย ต้องมีปัญหาจากน้ำละ ว่าในน้ำอ่ะมีแบบที่ผมบอกไหม มีไปดู EP ผมที่ว่าทำน้ำระหว่างการเลี้ยงอ่ะมันมีแบบนั้นไหม ถ้ามีอย่างเงี้ย ถ้ามีแบบผมเป๊ะๆเลยเนี่ยผมว่าไม่น่ามีปัญหานะ เพราะผมไม่เคยเจอคือถ้ามันมีเหมือนที่ผมบอกเนี่ย มันจะไม่ค่อยมีปัญหากุ้งอ่ะ มันจะเลี้ยงยาวๆเลย แต่ถ้าเราไม่มีอย่างลูกค้าเนี่ยทักมาหาผมบางคนว่า กุ้งมันทยอยตาย แบบโถทยอยตายเลยใส่แต่เกลือนะในน้ำมีแต่เกลือกับไอ้บำ โอ้โหผมก็บางทีผมก็แม่มันก็น่าโมโหนะขายกุ้งเข้ามาไม่สอนอะไรเลยอ่ะแล้วก็ให้มาแต่วิตามิน ที่มาใส่อ่ะ กับอาหารแค่เนี้ย โอ้โหกุ้งเขาก็ทยอยตายทยอยตาย คือ ถ้ามีการทำน้ำเหมือนที่ผมทำอ่ะ ไม่มีตายถ้ากุ้ง คือคำว่าไม่มีตายนี่คือคำว่าตัวปกติและทยอยตายอ่ะไม่มีแน่ คือมันอาจจะมีแค่ช่วงอาทิตย์แรกคือกุ้งเดินทางไง แต่ถ้าหลังจากนั้นไปอ่ะไม่มีแน่ๆป่วยตายไม่มี หมายถึงชุดทำน้ำอะนะที่ว่าในนั้นมันมีน้ำอะไรบ้าง ไปดู EP เก่าๆอ่ะที่ว่าผมบอกว่า ชุดไอ้ทำน้ำระหว่างการเลี้ยงอะนะว่ามีอะไรบ้าง เพราะว่า กุ้งตายเนี่ยมันมีหลายสาเหตุ เราคือมันต้องมาพิจารณาเป็น บ่อๆเอามันจะเหมารวมไม่ได้ว่ากุ้งตายแล้วเป็นเพราะอันเนี้ยมันต้องพิจารณาเป็นบ่อๆนะ คือ ผมก็จะมาบอกเป็นข้อๆเป็นเรื่องๆเอาเพราะว่า มัน ไม่รู้แต่ละบ่อเจอกันมายังไงนะ แต่ส่วนใหญ่การตายเนี่ย ถ้าเลี้ยงมันรอดแต่แรกแล้วอยู่ดีมาทยอยตายเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องจากน้ำเนี่ย น้ำ 100% เราต้องมาพิจารณาน้ำเราแล้วว่าน้ำเรามีปัญหาอะไรนะ ถ้าเอามาลง อาทิตย์แรกแล้วทยอยตายตัวดำ เหงือกดำนะไอ้ตัวส้มเหงือกดำแล้วเหม็นนะ ทิ้งทั้งบ่ออันเนี้ยทิ้งทั้งบ่อเลยเก็บไว้ไม่ได้เลย เสียเวลาเรา เวลา กุ้งอ่ะดูยังไงมันสังเกตอ่ะเวลามันดีไหมอะไรไหมคือเราดูตอนแรกไม่ได้เพราะมันเพลีย เราต้อง ทิ้งไว้สัก2 อาทิตย์ เราถึงจะมาเช็คได้ว่ากุ้งมันสดชื่นดีไหมอะนะ ถ้ามันสดชื่นอ่ะมันก็จะ มันไม่อยู่เฉยหรอก จับยังไม่ได้เลยถ้ากุ้งมันสดชื่นอะนะ มันไม่ใช่อยู่เชื่องๆซึมๆอย่างนั้นก็ไม่ได้ มันจะว่ายน้ำดีเล่นดีอะนะ มันดูง่ายกุ้งสดชื่นอะดูไม่ยากหรอก นะ เอานิ้วไปชี้อะไรเงี้ยมันก็ไม่หนีเลยอย่างนั้นนะเชื่องเชื่องซึมๆอย่างนี้ก็ไม่ได้ กุ้งจะต้องแบบ กุ้งก็ active ตลอดเวลากุ้งนะ น่ะจับไม่ได้เลยต้อง active หนีตลอดเวลาน่ะไม่ได้กุ้งมันถ้าเราเอานิ้วไปแหย่แล้วเฉยๆอย่างนั้นเราก็ ไม่ได้ละ จะต้องสดชื่นจะต้องแบบ active อ่ะกุ้งมันต้อง มันเป็นสัตว์ที่ตื่นคนอยู่แล้วอ่ะแต่ตัวเล็กไงอย่างเงี้ยนะ ถ้าตัวใหญ่ก็อีกกรณีนึงใหญ่แล้วอ่ะมันบางทีมันไม่ค่อยหนีหรอก ตัวใหญ่อ่ะ เราเลี้ยงมันมานานแล้วอ่ะมันคุ้นมันเห็นหน้าเราตั้งกี่เดือนแล้วอ่ะมันไอ้นั้นมันอาจจะไม่หนีแต่ไอ้เล็กๆอย่างเงี้ยหนีแน่ๆนะ ถามว่าไอเนี้ยบ่อลูกพันธุ์นะผมจะมีดางไว้ให้ เพื่อให้กุ้งมาลอกคราบเห็นไหมกุ้งมันเพิ่งขึ้นมาลอกคราบมันก็จะขึ้นมาบนดางนะ แต่ดางเนี่ยเอาไปใช้กระบอกลูกค้าเอาไปใช้กระบอกเลี้ยงไม่ได้เพราะว่าผมไม่แนะนำ นะ ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ กุ้งป่วยอ่ะ ก็คือทักถามผมได้เป็นกรณีไปนะคือเป็นบ่อเป็นเคสต้องเล่าประวัติอ่ะต้องลงกุ้งไปแล้วกี่อาทิตย์แล้วอยู่มันทยอยตายอย่างเงี้ย มันต้อง พิจารณาเป็นบ่อๆคือจะเอามารวมไม่ได้ว่า มันต้องพิจารณาเป็นบ่อทำน้ำยังไงใส่อะไรในน้ำบ้างคือมันกว้างเกินไปอย่างว่าส่งรูปมาถามผมว่าส่งรูปมาพี่กุ้งทยอยตายเป็นเด็กกุ้งทยอยตายก็เห็นตัวปกตินะแต่ส่งมาพี่มันทยอยตายไปเพราะอะไรอย่างเงี้ย มันคือมันกว้างไป ต้อง คือต้องเล่าประวัติมาหน่อยว่าในน้ำใส่อะไรบ้างอย่างเงี้ยครับ ในน้ำอ่ะแล้วลงมาแล้วกี่อาทิตย์นะครับ เรื่องป่วยนะเรื่องกุ้งป่วยอ่ะมัน จะมีปัญหาหน้าร้อนอ่ะหน้าร้อนอ่ะจะมีปัญหาลูกค้า มาหน้าร้อนที่แล้วอ่ะลูกค้าโอ้โหมาปรึกษาเยอะเหมือนกัน เลี้ยงบ่อผ้าใบอ่ะบ่อปูนอ่ะเพราะว่าไปเอากุ้งมาแล้วกุ้งตายเพราะว่าหน้าร้อนอ่ะมันจะมีปัญหาตรงที่ว่าบ่อดินบางบ่อเนี่ยโอ้โห กุ้งมันป่วยง่ายไงหน้าร้อนใช่ไหมแล้วเขาไปคุมไว้อ่ะ มันมียาคุมอยู่นะยาคุมที่คุมโรคไว้อ่ะ แล้วพอเราเอามาปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องทยอยตายเพราะมันไม่มีในน้ำมันไม่มียาคุมเหมือนเขา นะมันก็อย่างเงี้ยบ่อดินจะ หน้าร้อนจะมีปัญหาเยอะบ่อดินอ่ะ ป่วยเยอะ บางที่ก็โอ้โห แทบไปทั้งปีเหมือนกันเพราะว่าเขา บ่อดินนะมันจะมีปัญหาเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพราะว่าพื้นดินนะมัน เขาต้องมีการฉีดอย่างจับทีนึงเขาต้องมีการฉีดเลยฉีดเลนนะ ฉีดเลนฉีดขี้กุ้งออกเงี้ยหรือไม่ก็พักบ่อไว้นานๆ มัน บ่อดินจะมีปัญหาเยอะไม่เหมือนบ่อผ้าใบผ้าใบเนี่ยจับกุ้งออกปุ๊บเราล้างผ้าใบลงน้ำได้เลย อย่างเงี้ยนะ แล้วเนื้อตัวก็ดีกว่าเนื้อตัว สะอาดกว่า แต่การลงอาจจะ แต่ข้อดีบ่อดินคือเขาลงได้เยอะคนลงได้ทีเป็นแสนตัวอย่างเงี้ยเราลงได้ทีละหลักพันตัวแต่ถ้าเรามีบ่อใหญ่ แต่ถ้าเรามีหลายบ่อเราก็บริหารจัดการให้เราอยู่ได้ก็คือเราก็สามารถอยู่ตัวได้ถ้าเรามีหลายบ่อนะ แต่ทักมาถามผมได้นะว่ากุ้งป่วยอ่ะ มันทยอยตายมันเป็นยังไงเล่าประวัติให้ฟังหน่อย ผมจะได้พิจารณาเป็นมันต้องพิจารณาเป็นบ่อๆเป็นแต่ละคนเราจะแต่ละคนนะจะเอา จะเอากุ้งตายของ บ่อเดียวแล้วไปรวมหมดเลยว่าเหมือนกันนะไม่ได้ต้องแยก เคสใครเคสมัน เพราะการทำน้ำการดูแลอะไรแต่ละคนมันไม่ค่อยเหมือนกันนะและต้นทางของกุ้งแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอีก มันต้องพิจารณาเป็นไอ้นี่ไป ผม เวลาเนี่ยผมจะมียาอยู่แต่ผมไม่ได้ให้บริษัททำออกมาละ เพราะว่าเป็นยารักษากุ้งป่วยอะไรเงี้ยเพราะว่าแรกๆอ่ะมันมีไง แล้วทีเนี้ย ผมก็ลองมาแยกรักษาแล้วทีเนี้ย อัตราการรอดหนักๆเลยนะ มันจะ อยู่ประมาณ 50-50 เลยอ่ะแล้วผมมาพิจารณาดูแล้วเอ้ยมัน แล้วถ้า 50-50 แล้วให้ลูกค้าเลี้ยงต่อไป มันไม่คุ้มนะผมก็เลยไม่ให้บริษัททำต่อละเพราะว่ามันมีปัญหาตรงที่ว่ามันจะไม่คุ้มทุน บางเคสอะรอด40รอด 30% อย่างเงี้ยจะให้เขาเลี้ยงต่อไอ้นั่นไป ผมว่ามันก็ไม่ work นะ ต้องให้เขาหาที่มากุ้งใหม่อะลงใหม่เลย และอันนั้นก็แยกออกไปใส่กระมังอะไรก็ว่าไป เพราะว่า ไม่หวังผลนะอันนั้นนะเพราะมันน้อยไปที่เราจะมาดูแลต่อ แล้วมันจะไม่ 100% ตรงไหนรู้ไหม มันต้องมีบ้างอ่ะนิดๆหน่อยๆที่ต้องทยอยตายเหมือนเดิมมันไม่หาย 100% ไอ้พวกเนี้ย ไม่ร้อยนะ มันมียาวิเศษที่ไหนเอามารักษาได้ 100% เพราะว่า ผมลองมาแล้ว มันหายขาดมันไม่หายขาด 100% อ่ะ มันก็จะมีทยอยตายอยู่อ่ะ เนี่ยแหละ มันไม่มียาวิเศษของแบรนด์ไหนอ่ะไม่มีแน่ๆที่ว่าจะมารักษา 100% หายขาดไม่มีทางเลยผมลองมาแล้ว มันต้องมีอ่ะที่แบบ คือเราคิดว่ามันหายแล้วจริงๆมันไม่หายนะมันก็มีทยอยตายอยู่บ้างนะ ผมเพิ่งบอกตัดใจทิ้งเลยถ้ามีอาการเอามาเลี้ยงแต่แรกๆอ่ะแล้วมันทยอยตายแต่แรกๆเลยเหงือกดำตัวส้มเหม็นอย่างเงี้ยเหม็นไวมากเลยทิ้งเลยนะ ผมแนะนำให้ทิ้งเลย ไม่ต้องเก็บไว้ นี้ จะมาเน้นเรื่องป่วยเพราะว่ากุ้งป่วยกุ้งทยอยตายเนี่ย คือทางที่ดีอ่ะ ทักถามผมดีกว่า แล้วก็บอกประวัติหน่อยว่ามันเป็นยังไงถ้าเจอปัญหานี้อยู่นะ มันจะได้พิจารณาเป็นเคสๆเอา เดี๋ยว บ่อเนี่ย ตัวใหญ่นะเนี่ยเลี้ยงมาเดือนเดียวนะ เดี๋ยวบ่อเนี่ยผม จะต้อง <laughs> ไม่ได้เลี้ยงต่อแล้วบ่อเนี่ย ดูหัวมันนะเหลืองๆ เพราะว่า ผมไม่ได้ไว้ผมเนี่ยดูหัวตรงส่วนใหญ่หัวมันอะ หัวเหลืองๆนะผมอัดไข่ตุ๋นมันอะ บ่อนี้ลูกค้าเหมาอีกแล้วเหมาหมดละผมพอดีลูกพันธุ์บ่อนั้นนะมันหมดแล้วอะก็คือ ในอันนี้รอลูกค้ามาเอาอยู่อันนี้หมดแล้ว แล้วลูกค้าประจำที่เคยซื้อไป ก็ทำบ่อเพิ่ม จะมาเอาเพิ่มอีกก็เลย ก็ต้องขาย <laughs> ต้องแบ่งเข้าไปแล้วไอ้บ่อนี้ก็เลยจะว่างแล้วเดี๋ยว จะไม่ขายก็ไม่ได้อีกเพราะลูกค้าประจำเขาก็ทำบ่อไปแล้วอ่ะ เขามาขอ เพราะว่าเขาก็ อยากเอาไปเรียนรู้เพื่อที่จะไปเป็นอาชีพอะนะผมก็ แบ่งเข้าไปแบ่งเอานะมัน เขาทำบ่อเรียบร้อยแล้วอะทำบ่อหมดแล้วอะจะไม่ให้ก็ ไม่ได้เห็นใจกัน เดี๋ยวบ่อเนี่ยมันจะว่างแล้วเดี๋ยวผมจะเพราะตัวเนี้ยผมมีหลายบ่อเดี๋ยวผมจะมาทำอันนี้ให้ดูว่า ผมสั่งไอ้ CP ไปแล้วสั่งกุ้งอันนี้ไปกุ้งไซส์กุ้งคว่ำอ่ะ มันก็เกือบ1 เซนแต่มันจะเล็กกว่า1 เซน เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามาลง บ่อนี้แหละเดี๋ยวผมจะมาเลี้ยงให้ดูว่า เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูว่าการเตรียมบ่อตั้งแต่กุ้ง1 เซนน่ะ แล้วก็เลี้ยงแบบไหน ปัญหาอะไรเตรียมบ่อยังไงให้อาหารยังไง เลี้ยงโตอย่างเงี้ยอย่างกุ้งเซนน่ะ ที่ผมเคยเอาของผมมาเพาะเองอ่ะ มันใช้เวลาประมาณปีหนึ่งอ่ะ บาง คือปีหนึ่งเนี่ยผมเต็มที่นะผมอัดเต็มที่เลยอาหารนะปีหนึ่งได้ขาย บางบ่อก็9 เดือนบางบ่อก็ปีนึง จากไซส์1 เซนนะจากไซส์เล็กเลยอ่ะมันเล็กเล็กเล็กกว่า1 เซนอ่ะที่ผมเพาะออกมาแล้วนับตั้งแต่กุ้งคว่ำอ่ะ ที่มันยังไม่ถึง1 เซนอ่ะพอมันเริ่มคว่ำมันเริ่มกินลูกไรได้อ่ะ ตั้งแต่วันนั้นอ่ะจนถึงวันที่จับขายอ่ะไซส์18 ตัวโล19 ตัวโล20 ตัวโลอ่ะประมาณ9 เดือน ถึง1 ปี นะ เพราะบางที่ก็ ปัญหาคือบางที่อ่ะไม่สามารถที่จะ เอากุ้ง5 เซนไปขายไปเลี้ยงได้ ประมาณโหทักมาผมประมาณ30 กว่าคนละ เยอะเหมือนกันนะที่ว่า ไม่สามารถเอากุ้ง5 เซนไปเลี้ยงเพราะ1ค่าส่ง กระบอกค่ากุ้งโอ้โหโคตรแพงเลยเพราะว่า พื้นที่เขามันไม่มีไงเขาส่งได้แต่กุ้งไซส์1 เซนอย่างเดียวอะ แล้วบวกดูแล้วค่าส่งค่ากุ้งโอ้โห ไม่ได้อะไรเลยอะ ผมคำนวณให้ดูแล้วผมบอกอย่าไปสั่งเลยไม่ได้อะไรละ ถ้าตัวจำนวนตัวขนาดนั้นอะไม่เหลืออะไรแล้วอะ ไม่อย่าไปเลี้ยงเลย ก็ เดี๋ยวเขาบอกให้เขารอไปก่อน เพราะเดี๋ยวผมจะมาสอน ให้เลี้ยงตั้งแต่กุ้งคว่ำกุ้งเกือบ1 เซนน่ะว่า บ่อเนี่ยมันเป็นแบบไหนควรเลี้ยงแบบไหนอะไรนะ เดี๋ยวผมจะ ทำคลิปสอนให้ ใส่กุ้ง1 เซนนะเพราะว่า ลูกค้ามีปัญหาเรื่องนี้เยอะ เพราะว่าเขาประเด็นแรกเลยเนี่ย คือใครก็อยากได้กุ้ง1 เซนมาเลี้ยงเพราะมันถูกไง เขาก็อยากจะเริ่มต้นจากถูกๆก่อนถูกไหม อันนี้ผมก็เห็นด้วยแต่ทีเนี้ย คือ การจัดการอ่ะมันไม่มีใครสอน ไอ้เจ้าของที่ขายมาน่ะมันก็ไม่ได้สอนว่าเลี้ยงกุ้ง1 เซนน่ะเพราะมันต้องดูแลเป็นพิเศษมันจะมาเลี้ยงเหมือนกุ้ง5 เซนไม่ได้นะ มันเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูว่าเลี้ยงอ่ะต้องเตรียมบ่อยังไงเลี้ยงยังไง อันเนี้ยเพราะว่า อันเนี้ยผมดูแล้วจะมีประโยชน์กับลูกค้าเยอะอันเนี้ย เพราะว่า เยอะเลยอะที่ว่าอยากเลี้ยงกุ้ง1 เซนเพราะว่าพื้นที่มันไปเขาส่งให้ไม่ได้ด้วยแล้วก็ส่งบางที่ก็ส่งได้แต่ตกต่อตัวแม่ง <laughs> รวมค่าส่งแล้วเกือบตัวละ10 บาทเลยอะก็อย่าเลี้ยงเลยอย่างนั้นอะไม่เอาแต่กุ้งเซนก็คือมันก็ถูกกว่าไงมันส่งรถทัวร์อัดออกใส่ถุงมาได้มันก็ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรอะเขาก็ เหมือนมันส่งลูกปลาน่ะ เอาล้มอัดบิดใส่ถุงมาได้เลยไงกุ้ง1 เซนอะมันง่ายไง การส่งการอะไรนะ เดี๋ยว รอลูกค้ามาประมาณ 2-3 วันนี่แหละรอลูกค้า มาจับ มาเอา จับไปมาจับกุ้งชุดนี้ออก ขายเหมาเข้าไปแล้ว เดี๋ยว กุ้ง1 เซนอ่ะ มันยังไม่ถึง1 เซนดีนะผมสั่งซีพีแล้วมันเป็น ผู้ 100% เป็นเวียดนามนำเข้านะ 100% เลยตัวผู้ 100% ตกตัวละบาทอ่ะ ส่งมานะตกตัวละบาท ถ้าใครอยากเลี้ยงกุ้งเซนก็บอกแล้วกันเดี๋ยวผม ส่งให้ ก็ส่งตัวละบาทนั่นแหละแล้วก็ ค่าส่งก็เดี๋ยวค่อยว่ากันตามระยะทางเนาะค่าส่งค่าอะไร แต่ก็คือรอ แต่มันจะเป็นรอบๆไงมันจะเอาเพราะว่า ผู้ร้อยของเวียดนามนำเข้าเนี่ยมันต้องสั่งอย่างผมเนี่ยลูกค้าประจำเขาผมยังต้องสั่งเลยสั่งเดือนนึงเขาถึงจะเอาให้ได้อะ ผู้ร้อยเวียดนามนำเข้านะ ทำไมต้องคือมันอย่างบอกไงเนี่ยมันโตไว แล้วก็ผู้ล้วนด้วย มันเวียดนามนะเวียดนามนะผมชอบมันตรงนี้แหละ เดี๋ยวจะมาทำ เอามันต้องใช้เวลาหน่อยเดี๋ยว อาจจะเป็นเดือนนะเนี่ยเพราะว่ารอกุ้งด้วย ผมจะมาเริ่มทำให้ เรียนรู้ไปพร้อมๆกันให้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยว่า ตั้งแต่ทำบ่อแล้วก็เลี้ยงด้วยแล้วระหว่างโตมันโตไป โตระยะการโตพัฒนาการโต มันโตแต่ละเดือนโตแค่ไหนอย่างเงี้ยนะผมจะมา นั่นให้ดู ตอนแรกผมก็จะไม่ค่อยอยากเลี้ยงหรอกไซส์เซนนะเพราะมันเสียเวลาแต่ถ้า ผมตอนนี้ผมก็มีบ่อ เยอะเหมือนกันก็เลยกะว่ามันก็เอาไว้สักบ่อได้เอาไว้เลี้ยงกุ้งเซนสักบ่อนึงเอาไว้ให้ ลูกค้าให้คนที่เข้ามาดูเนี่ยได้เรียนรู้ด้วยว่า กุ้งเซนน่ะเขาเลี้ยงยังไง เพราะว่าถ้าเลี้ยงได้ มันก็แต่ถ้าสมมติเรามีบ่อเดียวอ่ะเราจะมาเลี้ยงกุ้งเซนอ่ะมันก็ค่อนข้างเสียเวลาหน่อยแต่ถ้าเรามีหลายบ่ออ่ะ เรามีโอกาสไปเอากุ้ง5 เซนมาเลี้ยง แล้วกุ้งแล้วก็เอากุ้ง1 เซนไว้สักบ่อนึงอย่างเงี้ยมันก็โอเคนะ เพราะมันก็ยังมีบ่อเพราะเราก็คือเมนหลักๆอ่ะผมก็อยากให้มัน4 เดือนจับขายใช่ไหมแต่ทีเนี้ย เรามีหลายบ่อแล้ว เราก็สามารถเอากุ้งเซนติดมาสักบ่อนึง ได้เหมือนกัน พอบ่อกุ้งเซนเราก็ได้กำไรมากกว่าไง บ่อกุ้งเซนอ่ะ เดี๋ยวจะมาทำให้เรียนรู้ไปพร้อมๆกัน เพราะ ไหนๆก็ มาหลายคนแล้วที่มีปัญหาเรื่องการเลี้ยงกุ้งว่า กุ้ง5 เซนเขาหาไม่ได้ เขาได้แต่กุ้ง1 เซนอย่างเดียวเลยที่จะส่งให้ได้โอเคเดี๋ยวผมจะมาทำการเลี้ยงให้ดูเลยเพราะมันก็ไม่ได้เสียอะไรผมเพราะว่าบ่อผมก็มีหลายบ่อแล้ว แล้วก็อันนี้มันก็ ผมก็จะเลี้ยงกุ้งเซน สักบ่อหนึ่งด้วย มันก็ เอาไว้เรียนรู้กัน แต่ใจก็เสียดายนะ ตัวมันก็ใหญ่แล้วผมตั้งแต่ลูกค้า ผมบอกว่าไม่ได้ไม่ได้มาหาถึงบ้านเลยโทรมาบอกว่าไม่ได้แล้วไว้รอบหน้านะเดี๋ยวไปเอากุ้งเพราะกุ้ง5 เซนนะมันจะจับทุก3 เดือนไง บอกรอรอบหน้ารอบหน้าบอกไม่ได้ ขอมาหาถึงบ้านอีกบอกว่า จะเอา ขอเถอะขอผมเถอะ ก็เลยให้ไปเพราะนี่อีก นี่เดือนหนึ่งอีก3 เดือนก็จับขายได้แล้วน่ะแล้วโตไวมาก พัฒนาการโตมันอะ โตไว โตไวเหลืองเข้ม เหลืองเข้มกับตัวเข้มๆไปเลยแต่ขาวซีดจะไม่มี ซีดอะ ดูหัวมันอะ ดูมันหัวมันนะ ถ้าเลี้ยงเป็นโตๆนะเอ้ยแบะหัวให้มานะ บอกเลยโคตรอร่อยเลยเนี่ยเลี้ยงสูตรผมอะ น่าจะนะน่าจะ เรื่องกุ้งป่วยอ่ะเดี๋ยว เอาไว้ ทักมาเนาะทักมาดีกว่า เพราะว่า มันบอกไม่ได้มันต้องพิจารณาเป็นบ่อใครบ่อใครบ่อมันไปเนาะ ว่าอยู่ดีกันตายตายเพราะอะไร ผมก็จะเหลือเลี้ยงกุ้งขายใหญ่ได้2บ่อเนี่ย2บ่อเนี่ยแหละเนี่ย2บ่อ เห็นไหมเนื้อตัวขนาดอยู่ในน้ำใสนะดูเนื้อตัวมันนะเนื้อตัวกุ้งเห็นไหม ไม่มีนะที่จะมีไม่ขาวซีดอ่ะ เลี้ยงสูตรผมอ่ะไม่มีนะ ดูนะ เนื้อตัวนี่เข้มขนาดพื้นบ่อเป็นสีขาวอ่ะตัวมันยังไม่ขาวตามเลยเพราะพวกนี้มันจะพัฒนาตามตัวอยู่กับมันอยู่กับพื้นอยู่แล้วพวกสีอ่ะขนาดพื้นขาวอ่ะดูนะตัวยังเข้มเลยเนี่ยดูเห็นไหม ไม่ขาวซีดนะตัว ผมถึงบอกว่าการเลี้ยงกุ้งเนี่ย การทำน้ำเนี่ยสำคัญเลย ไม่ใช่ผมอยากจะมาขายของที่ว่าผมจะขายอยู่แต่เพียงแต่การทำน้ำมันสำคัญจริงๆครับว่าในน้ำมีอะไรบ้างอ่ะมันสำคัญการเลี้ยงกุ้งนะสำคัญที่น้ำเลยอ่ะ น้ำเลยอ่ะ เพราะว่า ขนาดผมยังไม่หลุดที่กุ้งเลยนะ ดูดิ น้ำใส กุ้ง ยังไม่หลุดที่กุ้งเลยนะ น้ำใส น้ำมันใสแต่น้ำต้องเป็นสีออกช้าๆหน่อย เห็นไหม สำคัญการทำน้ำนะผมย้ำเลยสำคัญ เพราะการเลี้ยงกุ้งอ่ะ ปัจจัยหลักอยู่ที่น้ำอย่างเดียวเลย จะตายไม่ตายน้ำอย่างเดียวเลยครับ น้ำเนี่ยสำคัญ น้ำ อาหารไม่สำคัญเท่าน้ำเลย เลี้ยงกุ้งอ่ะ เห็นไหม เห็นนะฝากไว้เดี๋ยวคอยติดตามนะ เดี๋ยวน่าจะประมาณเป็นเดือนแหละ เรื่องกุ้งเรื่องไซส์กุ้ง1 เซนอะผมจะมาสอนเลี้ยงตั้งแต่แรกๆเลย จะได้เป็นอาชีพกันเป็นอาชีพเอาไปต่อยอดกันไป ตัวเข้มลองตัวเข้มๆอย่างนี้ นะ โอเคนะฝากไว้นะครับ มันจะนานเกิน นะ เรื่องน้ำน่ะสำคัญนะผมย้ำนะเรื่องน้ำนะ เพราะเลี้ยงกุ้งอ่ะการทำน้ำน่ะสำคัญ ที่ผมเลี้ยงขายมาหลายๆรอบน่ะ มันก็ มีแค่ของผมเองอ่ะ มีลูกจุลินทรีย์เกลือทะเลแร่ธาตุแคลเซียมกุ้ง แค่นั้นเอง เก็บค่าโคลีนแค่นั้นนะครับไม่มีอย่างอื่นชุดค่าน้ำผมยังไม่มีติดบ้านเลยครับ ชุดวัดค่าน้ำค่า pH ค่าอะไรเงี้ยผมไม่สนใจ คือทำน้ำเหมือนที่ผมบอกแล้วกัน คือดูดขี้กุ้งออก เติมน้ำเข้าไปอะไรเงี้ยหมุนเวียนไปไม่มีทางที่จะกุ้งจะตายไม่มีทางที่น้ำจะมีปัญหา นะ กุ้งตัวสีกุ้งมันจะเข้มๆตั้งแต่เห็นไหมเห็นตัวสีกุ้งไหม นะ มันจะไม่มีนะมันซีดๆอ่ะ นะ ตัวจะสวยหมด โอเคนะเดี๋ยวฝากทีนะครับกุ้งป่วย กุ้งทยอยตายอ่ะ ก็อย่างที่ผมบอกแหละ พิจารณาก่อน แล้วถ้าเป็นยังไงก็ทักมาถามผมแล้วกันว่า อาการป่วยเป็นยังไงทยอยตายยังไงเนาะ เพราะมันฟันธงไม่ได้แต่ละเคสมันฟันธงไม่ได้ว่าเป็นเพราะอะไรมันต้องพูดถึงเป็นเคสเป็นเคสไปว่าทำน้ำแบบไหนกุ้งเลี้ยงนานหรือยังอะไรเงี้ยมันค่อนข้างจะกว้างหน่อยต้องกำจัดให้คือต้อง ทำให้มันแคบลงอ่ะ เวลาคุยกันนะก็คืออาทิตย์ก็คือต้องมีข้อมูลให้ผมหน่อย นะ โอเคนะฝากทีนะครับ